อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ
ดูดีทำไม
วันนี้ วิชาภาษามลายูพิเศษหน่อยนะคะ เรียนกับเหล่าซือนะคะ
ทำไมต้องเรียนกับเราซื้อด้วยเหรอคะ
พอดีวันนี้ครูอนันต์มีติดสอนพี่ป.6 อะค่ะ ติดสอนพี่ป.6 เราซื้อก็เลยขออนุญาตสอนแทนนะคะ
โอเคค่ะ
ต่อจากที่ครูอนันต์สอนสัปดาห์ที่ผ่านมาในเรื่องของคำนามใช่ไหมคะ เราเรียนหรือยังคะเรื่องคำนาม เรียนแล้วใช่ไหมคะเรียนแล้วใช่ไหมคะ
แล้วค่ะ
คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือนามธรรมใช่ไหมคะ ชื่อสัตว์สิ่งของ นี่ไงตัวอย่าง
พ่อทำแล้ว
Contoh kata nama อะไรวะ อันนี้ทำแล้วใช่ไหมคะ Haiwan เป็นชื่ออะไรคะ เป็นชื่อสัตว์นี่ไงครูอนันต์ยกตัวอย่างแล้ว haiwan มีชื่อสัตว์อะไรบ้างคะ
ลูก อา
มี ayam
Singa
Singa แล้วก็
สิงโต
Lembu
อา
ต่อไป
นา
Tumbuhan
ลม
เป็นชื่ออะไรคะ
กับ
เป็นชื่อดอกไม้ใช่ไหมคะ ดอกแรกก็คือดอกอะไรคะ
ดอกไม่มีดอกไม่ใช่ดอก
ไม่ใช่ดอกเป็นต้นอะไรคะ
ต้นไม้
ภาษามลายูเรียกว่ากะตัส แล้วก็ตรงกลางก็เป็นบูงา บูงาดอกอะไรคะ ดอกชบา อันนี้เรียกว่าดอกชบานะคะแต่เราซื้อไม่แน่ใจว่าภาษามลายูเขาเรียกว่าบูงาอะไร บูงาอะไรนะคะแล้วก็เป็นปอเกาะปอเกาะก็คืออะไรคะ ปอเกาะก็คือต้นไม้ต้นอะไรก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชวนุชนะคะเราซื้อจะสอนแบบรวดเร็วรวดเร็วเราซื้อก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ชื่อคนมานุเซีย เป็นใครคะ เป็นตำรวจภาษามลายูเรียกว่าอะไรคะ Police police นะคะ ต่อไปรูปที่สองเป็นอะไรคะ เป็นคุณหมอ คุณหมอภาษามลายูเรียกว่าอะไรคะ ด็อกเตอร์ แล้วก็รูปที่สามเป็นใครคะ เป็นผู้อะไรคะ เป็นผู้พิพากษาหรือเปล่าคะ ส่วนวันนี้ อันนี้ police นี่นักเรียนเขียนลงในสมุดหรือยังคะ
ใช่แล้ว
เขียนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างล่างสุด3รูปนี้นักเรียนเขียนหรือยังคะ
ใช่แล้วครับ เอาเขียนแล้ว
เขียนหรือยังคะ
เขียนแล้วครับ เขียน
นี่เพื่อนบอกว่ายังวันนี้เรามาเรียนเรื่อง
เดี๋ยวเราเขียนแล้ว
Benda benda ก็คือสิ่งของ
เอาเขียนแล้ว
ใครเขียนเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องเขียนแล้วนะคะวันนี้ส่วนแต่ยังมีอีกข้างล่าง วันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของสิ่งของนะคะภาษามลายูเรียกว่า benda benda ตัวอย่างนะคะตัวอย่างให้คำศัพท์มาก็คือคำแรกก็คือคำว่า sudu
ดู
sudu sudu ก็คืออะไรคะ
ช้อน
ช้อนนะคะ sudu ก็คือช้อน รูปที่สองเป็นอะไรคะ
ยาปู
ไม้กวาดนะคะไม้กวาดภาษามลายูอ่านว่า penyapu penyapu นะคะต่อไปรูปที่สามเป็นรูปอะไรคะ
เก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้ภาษามลายูเรียกว่า kerusi Kerusi รู้สึกเพี้ยนเพี้ยนยังไงก็ไม่รู้เราซื้ออ่าน <laughs> เดี๋ยวถ้าจะให้ชัดต้องให้ครูอนันต์มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราอ่านพร้อมๆกันคำแรกคือคำว่าอะไรคะ Sudu sudu ที่แปลว่าช้อนต่อไปรูปที่สองอ่านว่าอะไรคะ
ยาปู
Penyapu
ยาปู
Penyapu
ปู
Penyapu ก็แปลว่าไม้กวาดรูปที่สามรูปสุดท้าย
ตูซี
Kerusi kerusi แปลว่า เก้าอี้นะคะเก้าอี้ ต่อไปนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่าง คำและก็ตัวอย่างการเขียนแต่งประโยคเป็นภาษามลายู ถ้าแต่งประโยคเป็นภาษาไทยเราซื้อสอนหรือยังคะ
แต่แล้ว
เราซื้อสอนแล้วใช่ไหมการแต่งประโยคแต่เป็นภาษามลายู อุสตาครูอนันต์สอนหรือยังคะ
แล้ว
สอนแล้วดีมากเลยเรามาดูตัวอย่างคำก่อนนะคะตัวอย่างคำดูที่เราซื้อกำลังชี้ตอนนี้นะคะ Contoh kata ตัวอย่างคำนะคะคำวันนี้เราซื้อจะให้คำว่าอะไรคะนักเรียนดูในรูป ดูรูปเป็นรูปคำอะไรคะ ใครอ่านได้บ้าง B U บู K U กูบู
กู
บูกูบูกูแปลว่าอะไรคะ
สมุ
หนัง
ด
บูกูก็คือหนังสือ บูกูคำว่าบูกูเป็นคำนะคะเป็นคำเดี๋ยวเราจะเอาคำว่าบูกูมาแต่งเป็นประโยคมาแต่งเป็นประโยคนักเรียนจะแต่งคำว่าบูกู ยังไงถ้าเป็นภาษาไทยคำว่าหนังสือนักเรียนจะแต่งประโยคยังไงเหมือนตัวอย่างครูอนันต์เขียนมาว่าอาลีอ่านหนังสือแต่ถ้าเราซื้อไม่เอาคำว่าอ่านล่ะเราจะแต่งยังไงกับคำว่าหนังสือ อัรฟาจะแต่งยังไงคะอัรฟา ให้มีคำว่าหนังสือเอาเป็นภาษาไทยก่อน อัรฟาซื้อหนังสือได้ไหมคะ
ได้
ได้ถูกต้องมีคำว่าหนังสือใช่ไหมคะ ถ้าอันดาจะแต่งว่า อันดาเขียนหนังสือได้ไหมคะ
ได้
ได้ ได้นะคะ อันนี้เป็นภาษาไทยแต่ถ้าเป็นภาษามลายูเราจะแต่งประโยคอะไรกับคำว่าบูกู บูกูตัวอย่างในพอยต์นี้นะคะครูอนันต์เขียนว่า อาลี membaca buku อาลี membaca buku มีความหมายว่าอาลีอ่านหนังสืออาลีอาลีก็เป็นชื่อคน membaca membaca ก็แปลว่าอะไรคะ อ่าน แปลว่าอ่านแล้วก็ buku buku แปลว่าอะไรคะ
หนังสือ
หนังสือลองให้นักเรียนลองแต่งประโยคคำว่า buku Buku ใครจะแต่งประโยคได้บ้างคำว่า buku ถ้าไม่ membaca ถ้าไม่อ่านเราจะเปลี่ยนจากอ่านเป็นอะไรคะ
เป็น
ซื้อภาษามลายูอ่ะเรียกว่าอะไรซื้อ Beli หรือว่า membeli
เบอร์
นะคะถ้าเปลี่ยนจากอ่านเราจะเปลี่ยนเป็นซื้อก็ได้ ถ้าเราไม่เอานะคะถ้าเราไม่เอาคำว่าอ่าน ไหนลองนุดดีนีลองยกตัวอย่าง แต่งประโยคคำว่า buku นุดดีนี
Saya
Saya
suka
suka
buku.
Suka อะไรนะคะ เราซื้อไม่ได้ยินเมื่อกี้
Baca
Baca buku
buku.
เก่งมากเลยนุชดีนีแต่งว่า Saya suka baca buku แปลว่าอะไรคะ ฉันชอบ อ่านหนังสือเก่งมากเลยค่ะนุชดีนีเก่งที่สุดเลย ใครจะลองแต่งคำว่า buku อีกบ้าง ใครจะลองแต่งอีกบ้างใครจะลองแต่งประโยคคำว่า buku นัชนนท์ไหม นัชนนท์ beli buku ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ ไม่ใช่บูดู buku B U บู K U กู buku แปลว่าหนังสือโอเคนะคะ ต่อไปหน้าที่ของนักเรียนก็คือให้นักเรียนเขียน ตัวอย่างคำแล้วก็ตัวอย่างประโยคลงไปในสมุดนะคะลงไปในสมุดวิชาภาษามลายูวันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่นักเรียนจะเขียนให้นักเรียนอ่านตามเหล่าซือก่อน B U บู K U กู Buku แปลว่าหนังสือ หนังสือ
หนังสือ
อันนี้เป็นคำนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยค อาลี
อาลี
Membaca
Membaca
Buku อาลีอ่านหนังสือ
อาลีอ่
โอเค ลองอ่านทีละคน ลองอ่านทีละคน เอาฟากีรีก่อนเอาฟากีรีคำที่เป็นคำค่ะที่เราซื้อกำลังชี้ตอนนี้อ่านว่าอะไรคะ หนังสือภาษามลายูเรียกว่าอะไรคะฟากีรี บูกูถูกต้องบูกู อาวาหนังสือภาษามลายูเรียกว่าอะไรคะ บูกู ถ้าเป็นประโยคอาลีอ่านหนังสืออาลีอ่านหนังสือจะพูดยังไงคะอาเบอัมฟาน อาลีอ่านหนังสือภาษามลายูจะพูดยังไงคะ อาลี อาลี membaca buku. อาลี membaca buku โอเคนะคะ หน้าที่ของนักเรียนเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุด
อันไหนเหรอ
บันเดอนักเรียนเขียนหรือยังคะ
เรียนมาแล้ว
ยังใครยังไม่เขียนนักเรียนก็เขียน3คำนี้ไปก่อน ถ้าใครเขียนแล้วนักเรียนก็เขียนหน้านี้เลย
ได้ด้วย
ตัวอย่างคำแล้วก็ ตัวอย่างประโยคนะคะเสร็จแล้วก็นักเรียนส่งไปในไลน์กลุ่ม
ส่ง รอบอันไหนเหรอ
อันนี้ก่อนนะคะอันนี้
ทำแล้ว
อันที่มีช้อนไม้กวาดเก้าอี้ก่อนนะคะ
โอเคว่าเอา
ทำได้ยังอ่ะ
ทำแล้วเอาไปทำพอลิส ทาดังบนนี้
เดี๋ยวเราซื้อส่งไปในไลน์กลุ่มนะเดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตถ่ายรูปก่อน
โอเคค่ะ
ถ่ายรูปเลย
อันที่ ตำรวจนะนักเรียนเขียนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เขียนแล้วแล้วก็ช้อนไม้กวาดเก้าอี้เขียนหรือยังคะ
ยังเอาไปเสร็จแล้ว
ยังนะคะยังเดี๋ยวให้นักเรียนทำ
เอาไปเสร็จแล้วครับ อันนี้ทำไง
เดี๋ยวเราซื้อจะถ่ายรูปส่งไปในไลน์ วิชาภาษา วิชาภาษามลายู
อันไหนเราซื้อ เราแล้วเนี่ยมันมีเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยว ไปนั่งก่อนไป
ไม่มีปุ่มภาษามลายูค่ะ
ตามมันนี่เราซื้อ ซื้อตามมันไหนเหรอ อันนี้เขียน
ด้านล่างนี่เหรอ
แต่ในโลกเขียนแล้ว
เดี๋ยวเราจะส่งไปนะคะในไลน์กลุ่ม
แล้วมาภาษาไทย
ไลน์กลุ่มอะไรอ่ะ
อะไร
กลุ่มไหนอ่ะคะนักเรียน
ใช่มันเขียนปุ่งลงไป
กลุ่มวิชาอิสลามและก็มาลายูนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งไปว่านักเรียนต้องเขียนอะไรบ้าง เรื่อง
จะแบบไหนหรอ
แล้วก็ไม่ได้เขียนข้อสอง
ทำไมจะได้ทำอะไรวันนี้
วันนี้เรื่องสิ่งของ
เอาไปเขียนไหม
สิ่งของ
เราชื่อคะ
ว่าไงคะ
ดินสอแบบเนี้ย
ชวนุชไม่มีลายกลุ่มมาลายูค่ะ
เราไม่ได้เขียนได้เนี่ย
เราชื่อคะ ชวนุชไม่มีลายกลุ่มมาลายูค่ะ
ครูคะยังไม่ทำค่ะ
อันไหนวะ ใช่ วันนี้หนูก็ทำ
ยังไม่
นั่งลงเลยนัชนนท์นี่ดื้อจริงๆเลยนะ ทำ
ทำ
ชวนุชไม่มีกลุ่มมาลายูหรอคะเดี๋ยวเราสืบดูแป๊บหนึ่งว่ามี
คะ
ค่ะ
เขียนตรงไหนเหรอคะคุณครูเราซื้อ ครับเขียนตรงไหนเหรอครับ
เขียนหน้านี้เลยเขียนหน้าที่เราซื้อกำลังขึ้นพอยต์ตอนนี้เลย
อันนี้เหรอ
ใช่
เห็นชื่อของตัวเองเราซื้อ
ฮะ
เห็นชื่อของตัวเอง
ไม่ใช่ ใครที่เขียนอันนี้แล้วนะคะ อยู่ด้านไหนแล้ว
แกไม่รู้
ใครที่เขียนแล้วคำว่าซูดูปัญญาปูแล้วก็กรุซีนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนแล้ววันนี้ นักเรียนก็เขียนหน้านี้ได้เลย เราซื้อส่งไปแล้วถ้านักเรียนไม่เข้าใจว่านักเรียนต้องเขียนตรงไหนส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ ไลน์กลุ่มที่ครูอนันต์ส่งไปทุกครั้งนะคะ
ไม่มีลายกลุ่มมาลายู ค่ะ
ไม่มีได้ไงรู้สึกดาเนียอยู่เลยนะในกลุ่ม
ไม่ใช่อันนั้นโทรศัพท์แม่
โอเคโทรศัพท์แม่เราซื้อเชิญไปแล้วนะคะ ดาเนียเข้าได้เลย
เราซื้อเขียนว่าอะไร
แม่อยู่ที่โรงเรียนค่ะ
เราซื้อเชิญดาเนียเข้าแล้วดาเนียก็เข้าในไลน์กลุ่มเลยค่ะ
ค่ะ
มันไม่มีเสียงแบบนี้ เสร็จแล้ว
อะไรเสร็จแล้ว ตั้งหลายบรรทัด หนึ่งหน้านี้เลยนี่หนึ่งหน้านี่
ไม่ใช่จ้ะ
ไหนอ่ะอันนี้พวกนี้ทำได้ยังอ่ะทำไมไม่ทำตรงนี้ก่อน แล้วหนูยังไม่เขียนเลยของคำว่าซูดูนั่นหนูยังไม่เขียนอีก
มันไม่
เปิดดูในไลน์กลุ่มเลย
เปิดแล้ว เปิดแล้วจะต่อก่อนเหรอ ต่อก่อนเหรอเปิดดูในไลน์กลุ่มไหนในไลน์ในไลน์ไหนไลน์ ไหนไลน์กลุ่มอ่ะไม่มีเลยอ่ะ เอาที่ไหนไลน์กลุ่มอ่ะไม่มีอ่ะ คุณไม่เจอมา ไลน์กลุ่มอะไรเราไม่เจอ อันที่แล้วแหละ เดิมๆทั้งนั้นอ่ะไม่มีเรื่อง ไม่เดิม ไม่เดิมเป๊ะเลยอ่ะไม่ เดิมเป๊ะ ไม่ เดิม ไม่เดิมไม่มี ไม่เดิมแต่จะไม่มีอะไรเลย
ไหน
มันหาไม่เจอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มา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  ไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ของสังคม
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นครับ
อันนี้สังคม
จีนานยังไม่เข้าหรือเปล่าอ่ะ กลุ่ม อ๋อจีนานไม่มี
เอาหมดแล้วค่ะ
โอเคถ้างั้นเราซื้อส่งไปสองเลย ส่งไปในไลน์ป.1ด้วยป.1
โอ้ยเก็อีก
แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหมป.1 ใช่ เราซื้อส่งไปทั้งสองไลน์เลยนะคะไลน์กลุ่มแล้วก็ไลน์ห้องป.1เราซื้อก็ส่งไปแล้วนะคะคนไหนยังไม่เสร็จ เขียนอันไหนก็เปิดดูได้เลย
แล้วทำกี่บรรทัดอ่ะ
ก็ทำทั้งหมดนั่นไง
ทำสุดๆนี่เลย
นี่เขียนอะไรอ่ะอัลฟาเขียนอะไรนี่ อะไร buku อัลฟาอะไร
อันนี้
เอ๊ะ
เขียนอ่ะ
เขียนอะไรอ่ะแบบนี้อัลฟา
เขียนตามแบบ
นี่เขียนทั้งหมดนี้เลยของอัลฟาอัลฟาเขียนทั้งหมดนี้เลย
อะไรเขียนชื่อตามหลังสุดเลยเหรอ
เขียนข้างล่างสุดชื่อนั้น
โอเค
เขียนอันนี้ก่อน
เขียนเนี่ย
ทั้งหมดนี้ก่อน